สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราอยู่บนรถลูกค้านะไม่ใช่รถเรานะ ลูกค้าบอกว่าพี่ขับแล้วเวลาหมุนพวงมาลัยนะแขกแขกเดี๋ยวเราลองดูนะ ได้ยินไหม ถ้าอันเนี้ย ถ้าอันเนี้ยรู้เลย สีมาจากอันนี้ สีมาจากอันนี้ ตัวนี้ เพราะว่าช่างคนที่เขาใส่อ่ะเขาใส่ตัวพลาสติกครอบอ่ะลึกลงลึกลึกเกินไปหน่อยเราจะต้องถอด ไอตัวครอบนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนแรกว่าจะเอารถรถรถไปวิ่งไม่ต้องละ <laughs> ไม่ต้องละ คือตอนแรกคือเวลาเราสาวพวงมาลัยอ่ะ ถ้าเราสาวพวงมาลัยแล้วอ่ะแล้วมันดังฟืดฟืดเป็นช่วงๆเราจะต้องขับรถไปสาว คือเราอย่าเราอย่าสาวพวงมาลัยอยู่กับที่ สาวพวงมาลัยอยู่กับที่แล้วไอ้พวกข้างล่างอ่ะช่วงล่างอ่ะมันจะไปหมด คือมันมี power ให้เราสาวก็จริงอ่ะยางเยิงมันก็จะเสีย ผมก็เลยว่าจะขอยืมรถลูกค้าไปวิ่งดูแต่ว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องละพอเราขึ้นมาสาวเนี่ยเจอละอาการนะ มันจะมีสองอย่าง ถ้ามันถ้ามันสาวปุ๊บแล้วดังดังทั้งรอบนะแปลว่ามาจากตรงนี้ แต่ถ้าอีกอาการหนึ่งคือสาวแล้วคืดคืดคืดเป็นช่วงนะมันจะมาจากข้างล่างเดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูกันนะครับว่าเราจะแก้ยังไงนะ โอ้โหเราจะถอดพวงมาลัยออกก่อนนะครับ ก่อนถอดพวงมาลัยนะกดแตรก่อนดังปกตินะครับแต่อย่ากดเยอะ เดี๋ยวเจอด่าเมียพ่อเอา อย่างนี้ คือเราไม่ต้องถอดพวงมาลัยก็ได้แต่ผมขันรอแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมดึงไม่ขึ้น อ่าอย่างเงี้ยพอได้อยู่แต่นะ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องถอดก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอัดน็อตคืน เราขยับตรงนี้ขึ้น แล้วเดี๋ยวเราดูซิว่าดังไหมเขาทำเขาเอาป้าย Elevo ไว้ข้างล่างนะไม่สวยนะเราต้องอย่างนี้ขึ้นมานิดนึง อ่ะ นี่นะ แล้วเราก็ถอนมันขึ้นมา ฮึบ อ่ะโอเคถ้าอย่างนี้ไม่ต้องแกะละ บางทีนะเรื่องแค่นี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีนะ ต้องสำคัญนะเพราะว่าเวลาเราขับแล้วอ่ะพอเรานึกถึงว่าเวลาเราเป็นคนขับอ่ะเราก็จะรำคาญนะครับต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะเวลาติดให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ส่วนมากผมก็จะลองก่อนเพราะว่า อย่างที่บอกช่วงนี้ลูกค้าผมมาไกลนะ บางทีก็มาจากแบบไกลๆอะไรเงี้ย ผมลองดูก่อนถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องถอดพวงมาลัยแต่คิดว่าได้แหละ เพราะว่าพี่กิมยังหมุนได้เลย ฮึบ นี่ มันสีปอก อึ๊บ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูอีกทีหนึ่ง ยังสีอยู่อะ ยกสูงๆเลยดูได้หายไหมเราจะได้มั่นใจว่ามันสีปอกจริงๆถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเราจะต้องแกะข้างล่างลงมาดูนะครับว่า มันสีล่างไหม เนี่ยสีปอกเงียบแล้ว เนี่ย
แล้วขับไปมันจะเป็นอีกเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะส่งขึ้นยกขึ้นมาให้สูงเลยอาจจะแบบว่าไม่สวยนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ครอบล่างแต่ว่ามันจะไม่หนวกหู มันสีจากปอกนี้ เรายกรอยขึ้นมาก่อนเลยเรายกรอยหนีขึ้นมาก่อนเลย
รอยเยอะเลยอ่ะ
อืมไม่เป็นไรเอารอยขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกดลงรอยขึ้นมาให้เงียบก่อนให้มันเท่ากันทั้งอันก่อน อ่ะนี่ อ่ะโอเคตอนนี้นะปอกมันลอยขึ้นมาแล้วนะไม่มีเสียงแล้วทีนี้เงียบกิ๊บ อ่ะผมเอาไมค์เข้าใกล้ๆนะดูนะ เห็นไหม ไม่มีเสียงละ โอเค พี่ครับนี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราให้พี่เจ้าของรถมาดูข้างนี้เลยพี่ พี่มาข้างนี้เลยผมให้ดูตรงนี้หน่อยมาข้างนี้เลย
อยู่ใช่ไหมมันไม่หลุดมัน
อยู่พี่มันไม่หลุดเอาพูดง่ายๆพี่ถ้ามันถ้ามันขับขับแล้วมันเลื่อนลงไปอ่ะเอาอะไรงัด
มันไม่หลุดอ๋อ งัดงัดขึ้นมาใช่ไหม
เอามือดึง
อ๋อ
ต้องดึงพร้อมๆกันนะเพราะว่ามันจะแบบเงี้ยพอมันขับเงี้ยเท่ากับพี่ดึงข้างหนึ่งก็จะ
อ่า
อย่างเงี้ยอันนี้หลุดมากอันนี้หลุดมากพี่ต้องดึงพร้อมๆกันขึ้นมา
อ่าอ่า
คือ เขาอยากให้มันสวยแหละเขาเลยครอบลงไปแต่มันหนวกหู
ไม่ต้องสวยละ
ตอนแรกผมนึกว่าอาการเป็นอย่างที่ผมบอกคือไอ้จานจานข้างล่างตอนนี้ไม่ใช่เป็นที่จานแล้วเป็นที่ไอ้นี่
เอาเลย ไม่ใช่แล้วเป็นที่ขอบเสียดสีกันเนี่ย
ถ้าเป็นที่จานอ่ะมันจะดังฟึดแล้วก็เงียบแล้วก็ถ้าสาวลงมามันจะไม่ฟืดตลอดมันจะฟึดฟึดฟึดอย่างนี้ มันจะไม่ดังอย่างนี้ โอเคนี่ผมไขน็อตให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปด้วยนะ
เอา
เดี๋ยวผมได้ไปลงคลิปช่อง
อ่าอยู่
วิทยุร้านผมมีนะ
วิทยุใช่ไหม
ใช่
ไม่
วิทยุ Android มี
เสียงเสียงอะไรเสียงอะไรเอะใจไปแล้วไปครับ
คืองี้พี่เวลาเราใส่พวงมาลัยอ่ะที่มันเป็นพวงมาลัยซิ่ง
อ่า
ขนาดพวงมาลัยวงมันจะเล็กลง
ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากเวลาวงเดิมมันจะประมาณสิบสี่นิ้วอันนี้จะมันจะสิบสามนิ้ว
อ๋อนี่สามนิ้วเหรอ
ใช่วัดได้เลยเอาตลับเมตรวัดเลยวงมันจะขนาดสิบสามนิ้วส่วนมากพวงมาลัยซิ่งใหญ่สุดจะสิบสามนิ้วครึ่ง มันจะเล็กกว่าพวงมาลัยมันจะเล็กกว่าพวงมาลัยเดิมทีนี้น้ำหนักของพวงมาลัยจะหนักขึ้น เพราะขนาดมันเล็กลง
เออ
แต่ว่าข้อแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือเวลาพี่ดึงพวงมาลัยอย่างเงี้ยเวลาพี่ขับพี่ดึงเงี้ยปุ๊บหน้ามันไปเลยเพราะพวงมาลัยวงมันเล็กลง
ว่า พอดีเลย ใช่เออ ใช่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 
ยิ่งพี่เจอวงสิบสองนิ้วนะเล็กๆนะแม่งดึงหน่อยเดียวแม่งไปเลย
มี มีเหรอ
มีเมื่อก่อนมันมีขายอยู่วงสิบสองนิ้วผมเพิ่งเปลี่ยนคลิปที่แล้วเนี่ย วงสิบสองนิ้วเล็กกว่านี้อีกอันนี้สิบสามนิ้วอันนี้เป็นวงไซส์มาตรฐานของพวงมาลัยซิ่งลูกค้าใช่ลูกค้าจะถามเยอะว่าพี่พวงมาลัยซิ่งวงใหญ่ๆมีไหมไม่ค่อยมีใครเขาทำสิบสามครึ่งหรือสิบสี่เขาจะทำแค่สิบสามนิ้ว
ตัวนี้ใช่ปะ เออ ถ้าสิบสี่นิ้วผมว่าพอดีนะ
ใช่แต่ว่ามันมันไม่ไม่ค่อยมีใครทำใช่เขาจะขายอย่างนี้กันเยอะ
ไม่เขาไม่ทำอ่ะ ใส่ไปใส่มาไม่หนักว่ะเวลาโอ้โห
อ่ะธรรมดาพี่อยากหล่อต้องเจ็บเรื่องปกติ แต่ว่าเดี๋ยวก็ชินเนี่ยรถผมก็ใส่
เออ เดี๋ยวก็ชินผมว่า
เดี๋ยวก็ชิน
เอา